มีมาตรการใครที่จะออกนอกเคหสถานต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเช่นเดียวกับกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มีมาตรการนี้ออกมากันแล้วเราไปติดตามรายละเอียดของมาตรการนี้กันครับ จังหวัดพิษณุโลกครับได้มีการออกคำสั่งที่ สองแปดหกห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดมาตรการให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาครับเมื่อออกจากเคหสถานหรือจากที่พำนักหากฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตราที่ ห้าสิบเอ็ด พรบควบคุมโรคติดต่อมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทและมีความผิดตามมาตราที่ สิบแปด พรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
และนอกจากนี้ค่ะทางจังหวัดเองมีการเน้นย้ำให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีการยึดหลักนะคะ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ D ก็คือการเว้นระยะห่าง distancing นะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะ หรือ แมส นั่นเองคือตัว M ตัวที่สองนะคะ และการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ คือ H นะคะ แล้วก็การตรวจวัดอุณหภูมิ การเช็คอิน เข้าออกสถานที่โดยใช้แบบฟอร์มไทยชนะและหมอชนะค่ะ รวมถึงใครที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่ คุณจะต้องสแกนแอปพลิเคชันหรือ คิว อาร์ Code นะคะเซฟพิษณุโลกทุกครั้งเลยนะคะสแกน
อืม ครับ
คิว อาร์ Code เซฟพิษณุโลกไว้ด้วยละกันนะคะ อันนี้เน้นย้ำค่ะ ใครที่จะเข้าพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่าครับผมอันนี้คือเป็นมาตรการนะครับที่ตอนนี้จังหวัดพิษณุโลกเขาได้มีการยกระดับขึ้นมานะใครจะออกไปไหนมาไหนนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยต้องเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่
ใช่
คู่กายกับเราตลอดเวลาเลย
ก่อนออกจากบ้านนะคะ ลืมตังยังไม่เป็นไรเลย เพราะว่ามีโทรศัพท์มือถือสามารถสแกนจ่ายได้
อ่า ใช่
แต่คุณไม่สามารถที่จะลืมหน้ากากอนามัยได้นะคะและอย่าลืมเรื่องของการล้างมือบ่อยๆ
ครับ อืม
โทรศัพท์ก็ต้องแบตเต็มตลอดนะเพราะเดี๋ยวนี้จะเข้าออกที่ไหนนะคะ
ครับ
คือเราต้องสแกนไทยชนะด้วย
อ่าถูกต้องครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้อย่างที่คุณมัธยาบอกขับรถเนี่ยก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วถ้าเกิดมีผู้ร่วมโดยสารนั่งไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ถ้าคนเดียวเนี่ย เอ่อ เขายังอนุโลมให้นะคะ
อืมครับ
ไม่ต้องสวมก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือถ้า ถ้านึกถึงการป้องกันโรคก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันโรคไม่ใช่แค่เพียงกลัวเรื่องของกฎหมายเท่านั้นนะคะ
อืม ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกรณีนะคลัสเตอร์ที่เกิดในครอบครัวนี่แหละ และการนั่งในรถเนี่ยเป็นที่ปิดนะครับเราไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปที่เสี่ยงไปที่ชุมชนมาและคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งไปด้วยเนี่ยก็อาจจะติดได้นะฮะตอนนี้ก็เป็นมาตรการที่ว่าถ้าเกิดนั่งรถคันเดียวกันเนี่ยก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม